Micheal Saylor นะครับประกาศซื้อ Bitcoin เพิ่มนะครับสามร้อยหนึ่ง Bitcoin นะครับที่ราคาเฉลี่ยนะประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ในฝั่งของจีนนะมีการประกาศเตรียมใช้นะครับ E-CNY นะครับใน สี่ จังหวัดนะครับที่มีประชากรมากที่สุด มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เราไปดูนะครับ แล้วก่อนจะเริ่มที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะอัปเดตในฝั่งของ Trading Tournament นะครับที่เราจัดร่วมกับทาง Bitget นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีการขยายเวลาเนาะในการเทรดแล้วก็การร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยไม่ได้เข้าไปทำการ register นะครับผม คราวนี้ในตัวกิจกรรมเนี่ยเราจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นะจนถึงวันที่สองนะครับเดือนสิบนะครับก็จะมีรางวัลสำหรับผู้ชนะนะครับสามอันดับด้วยกันนะครับ อันดับแรกเนี่ยสามร้อย ยู เอส ดี ที นะครับ อันดับที่สองเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อันดับที่สามเนี่ยห้าสิบ ยู เอส ดี ที นะครับ ซึ่งเพื่อนเนี่ยต้องทำการ register นะครับผ่านลิงก์นะของทางลองทุนที่ทำการแนบไว้ให้ด้านล่างนะครับ สามสิบ คนแรกเนี่ยที่มีการเทรดฟิวเจอร์นะครับอย่างน้อย สาม วันนะครับก็จะได้รับตัวเหรียญ ยู เอส ดี ที นะสิบ ยู เอส ดี ที เลยนะครับก็คือเข้าไปในตัวกระเป๋าเลยนะครับสามารถกดรับตัว reward ได้เลยนะครับแล้วก็มีปริมาณการเทรดสะสมนะครับ สองหมื่น ยู เอส ดี ที ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเข้าเกณฑ์ในการแข่งขันละนะครับ ก็จะมีการวัดตัว พี แอนด์ แอล เปอร์เซ็นต์นะครับที่มากสุด สาม อันดับแรกนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีการคำนวณก็คือเอากำไรเนี่ยมาหารตัวเงินต้นของพอร์ตนะคูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับก็จะเป็นตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้ก็จะวัดกัน สาม อันดับนะครับ ซึ่งตรงนี้จะประกาศผลนะครับหลังจากที่จบทัวร์นาเมนต์นะเจ็ดวันนะครับ แล้วก็มีการแจกรางวัลให้นะครับ ตามอันดับที่เราได้มีการบอกไว้ด้านบนนะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆต้องทำการคลิกเข้าไปเนาะในลิงก์ที่เราได้มีการแนบไว้นะครับ ด้านล่างเนาะแล้วก็จะเข้ามาในตัวหน้าตัวเนี้ยที่เป็นหน้า landing page นะครับที่เขียนว่า Bitget X ลองทุนนะครับ Exclusive Campaign นะครับ ซึ่งตรงนี้การแข่งก็จะมีรายละเอียดนะของตัว Reward ที่เราแจ้งเพื่อนๆไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตัวลิงก์ในการ Register เนี่ยเพื่อนๆต้องทำการ Register ผ่านลิงก์ตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยพวกนี้จะเป็นรายละเอียดเนาะว่าจะต้องทำการเทรดในตัวตลาดฟิวเจอร์นะครับ แล้วก็มีการ Copy Trade เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้มีการคำนวณ พี แอนด์ แอล ยังไง รางวัลมีอะไรบ้างนะครับ สามสิบ คนแรกที่ได้นะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะ ซึ่งพอทำการ Register ผ่านลิงก์นี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เพื่อนเข้ามาที่ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Register อยู่ก็คือการ Register เพื่อที่จะร่วมแคมเปญของเรานะครับ เพื่อต้องทำการล็อกอินก่อนนะ ถ้าใครที่ยังไม่มีการ ตัว Register ตัว Account ของตัว Bitget เนี่ย พอเข้ามาเสร็จปุ๊บมันจะมีคำว่า ล็อกอินตรงนี้นะครับ ให้เรากดล็อกอินก่อน แล้วพอล็อกอินเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นปุ่ม Register นะครับ ก็ให้กดเข้าไป พอเรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเขียนว่า you have already นะครับ register campaign ละ ก็คือเราได้เข้าร่วมแคมเปญในการแข่งขันละนะครับ อันนี้ก็จะสามารถนับตัว พี แอนด์ แอล นะว่าเราอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีการอัปเดต rank นะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีการประกาศนะครับให้กับเพื่อนๆ เจ็ด วันนะครับ หลังจากที่จบทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ รับตัว reward ไปนะฮะ คราวนี้ในฝั่งของตลาดนะว่าตอนนี้มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็มาจ่อแถวประมาณ หมื่นแปดพันเก้าร้อย นะในฝั่ง Bitcoin นะครับ ซึ่งเราได้มีการ คำนวณแล้วก็วาง curve นะครับ ว่าตอนนี้มันน่าจะอยู่ในลักษณะของ curve เอ่อ correction corrective ขึ้นไปนะครับ เป็น curve สองขาลงอยู่นะครับ แล้วก็น่าจะมีการทำ impulse นะ เป็น curve สามใหญ่ๆนะครับ อีกทีหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าลงไปสุดที่เท่าไหร่ จากที่เราดูนะครับ ตัว target เนี่ยมันน่าจะมีการลงไปแถวประมาณ หมื่นสี่พัน หมื่นสองพัน เนี่ยที่มองไว้นะครับ ถ้ามีการเบรกแถวนี้ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นหัวหนึ่งนะครับ หัวหนึ่งในการทำขาลงตัว impulse นะครับ แล้วก็ corrective เอ บี ซี ละนะครับ หลังจากนี้ก็น่าจะมีการปรับลงนะฮะ ไปแถวประมาณหมื่นกว่าๆแล้วก็น่าจะมีการทำลักษณะ sideway ออกข้างนะครับ แล้วก็ต้องไม่ collapse ตรงนี้เลยนะ แล้วก็เบรกลงต่ออีกทีหนึ่งก็จบละนะครับ ก็น่าจะกินเวลาไปค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะครับ จากที่ดูเนี่ยน่าจะเกือบ ปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ จากที่ดูก็ต้องรอดูกันนะครับ ในฝั่ง อี ที เอช เมื่อวานก็ drop ลงต่อนะ drop ลงต่อแล้วก็ มีแรงกลับขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เช้านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใน อี ที เอช เรายังมองเหมือนเดิมเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูเรื่องการวิเคราะห์นะ ที่เรามีการอัปเดตให้เพื่อนเมื่อวานได้นะครับ ในฝั่งของ บี ซี ในส่วน อี ที เอช เนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูต่ออีกนะในคลิปถัดไปนะครับ ในฝั่งดาวโจนส์เมื่อวานลบไป สามร้อย จุดเลยนะครับ ก็อาจจะส่งผลให้กับตลาดเซ็ตบ้านเรานะเช้านี้นะครับ ซึ่งมีการ drop ไปประมาณเกือบ หกร้อย เลยนะครับ แล้วดีดกลับขึ้นมานะครับ ในฝั่งดาวโจนส์นะฮะ ในฝั่งของเอ่อ NASDAQ นะ คล้ายๆกันนะครับ ทองคำนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะ ทรงเหมือนเดิมเลย ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ มีการดีดกลับขึ้นไปจ่อ high อีกทีหนึ่งละ ซึ่งอาจจะมีการปรับตัวแนวรับขึ้นไปแถวประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ แล้วก็ high เก่าแถวแถวอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แถวๆนี้ก็ต้องรอดูกัน ยัง strong อยู่นะ ในฝั่ง ดี เอ็กซ์ วาย ยังแข็งเป๊กเลยนะครับ ก็น่าจะมีการอัปเดตประมาณนี้เนาะ ตลาดเช้านี้นะฮะ ในฝั่งของตัวข่าวนะ ที่จะมาคุยกันนะครับ ก็คือข่าวแรกเลยเนี่ย ตอนนี้มันมีบริษัทผู้ผลิตเหล็กนะครับ จ่อที่จะขึ้นราคานะ ในเรื่องตัวเหล็กเส้นนะครับ ตรงนี้จะทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นอีก ไม่ว่าจะเป็น ตัวบ้านนะครับที่ developer ใช่ไหมผลิตบ้านออกมาขายเราเนี่ยราคาก็ต้นทุนสูงขึ้น แล้วก็เรื่องการก่อสร้างต่างๆ ที่ตอนนี้อาจจะมีการขยายโปรเจกต์ต่างๆ cost ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่า ตัวบริษัทเนี่ยจะมีการปรับนะต้นทุนขึ้นมากว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเนาะหรือว่าตัวสินค้าต่างๆก็ปรับขึ้นกันหมดนะครับ ค่าไฟก็ขึ้นนะฮะ คราวนี้ในฝั่งของตัวบริษัท โอ อาร์ นะมีการขยายธุรกิจไปที่เวียดนามละมีการเปิดคาเฟ่เมซอนนะครับสาขาที่ สิบสี่ นะฮะที่นครโฮจิมินห์นะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตข่าวในฝั่งของสต็อกบ้านเรานิดนึงนะ บางคนอาจจะมีการถือ โอ อาร์ อยู่นะครับ ก็มีการ เปิดสาขาเพิ่มนะครับ นั่นหมายความว่าธุรกิจที่นู่นเนี่ยน่าจะมีการ run ที่โอเค มีการ run ที่ดีนะครับ คราวนี้ในฝั่งของจีนนะ จีนเนี่ยมีการเร่งซื้อพลังงานนะครับเพิ่มเติมนะครับจากทางฝั่งรัสเซียเนี่ยเรื่อยๆเลยนะครับจนตอนนี้ทำจุดสูงสุดใหม่ละในบริษัทเลยคือ แปดจุดสาม พันล้านดอลลาร์นะครับก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะตอนนี้ก็จากช่วงที่เกิดสงครามเนี่ยมีการซื้อพลังงานเพิ่มขึ้นนะครับไปแตะประมาณ สี่สิบสี่พันล้านดอลลาร์ละนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย เกินครึ่งอ่ะนะฮะถือว่าเยอะมากๆนะในการซื้อเพราะว่าตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องการ sanction ใช่ไหมตัวพลังงานไปที่ยุโรปใช่ไหมครับตอนนี้จีนก็เหมือนซื้อมาเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปขายอีก way นึงให้กับยุโรปแพงขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ ที่ดูมาเนาะโอเคคราวนี้ในฝั่งของจีนเนี่ยมีข่าวหนึ่งนะครับก็คือทาง ตัว ซี บี ซี นะครับตอนนี้เขามีการประกาศที่จะเตรียมใช้งานแล้วนะในตัวสี่จังหวัดนะครับที่เป็นจังหวัดใหญ่นะแล้วก็มีประชากรเยอะๆนะครับซึ่งตัว ซี บี ซี เนี่ยก็จะเป็นอีกอีกชื่อหนึ่งนะเขาเรียกว่า E-CNY นะครับก็คือเหมือนดิจิตอลหยวนนั่นเองที่มีการใช้งานเนาะ ในประเทศในสี่จังหวัดก่อนให้มันแบบลอง test ก่อนว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมัน work เนี่ยก็จะมีการขยายนะครับไปทั่วจีนเลยนะครับซึ่งตรงนี้ประชากรที่จะได้มีการทดลองใช้นะครับเขาบอกว่าประมาณสามร้อยหกสิบล้านคนก่อนนะครับในสี่จังหวัดนี้นะฮะก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเฮ้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะของเอ่อ ประชากรทั้งหมดนะครับของจีนนะครับน่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Micheal Saylor นิดนึงนะครับตอนนี้เขามีการ buy more นะซื้อเพิ่มนะครับช้อนเพิ่มในฝั่งของ Bitcoin นะครับตอนนี้ ช้อนไปอีกประมาณสามร้อยหนึ่ง Bitcoin นะครับก็ใช้เงินไปประมาณนะครับเพย์ไปประมาณหก million นะครับซื้อเพิ่มเข้าไปซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ Michael Saylor เนี่ยมีการถือ Bitcoin นะครับไปแตะ หนึ่งแสนสามหมื่น Bitcoin ละนะครับก็เป็นการซื้ออีกครั้งหนึ่งนะของทาง MicroStrategy นะครับทาง Michael Saylor เนี่ยก็เป็น ซี อี โอ ใช่ไหมก็มีการตัดสินใจที่จะซื้อเพิ่มนะครับก็น่าจะมีการกู้เงินมาเพิ่มนะครับในการซื้อนะฮะคราวนี้มาดูกันในข่าวสุดท้ายกันนะครับว่า เจ พี Morgan นะเขาบอกว่าหลังจากนี้การใช้คริปโตในการจ่ายสินค้าต่างๆเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะในช่วงเวลาหกเดือนนี้นะครับแล้วน่าจะไม่มีการใช้เลยอีกต่อไปนะหลังจากนี้นะครับก็เป็นตัวเลขที่ทาง เจ พี Morgan เนี่ยเขาบอกว่าหกเดือนหลังจากนี้จากการคาดการณ์ของเขาเนี่ยน่าจะไม่มีคนใช้คริปโตละนะครับแล้วก็ปริมาณการใช้จะ drop ลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในในตัววงการของคริปโตนะครับซึ่งมันก็จะมีข่าวประมาณนี้ออกมาทั้งข่าวดีข่าวร้ายครับออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็ต้องเสพนะเลือกเสพด้วยนะครับวันนี้ก็มา sharing ข่าวกันเพื่อนแล้วก็ในฝั่งของ Bitget Tournament ด้วยนะก็เข้าไปร่วมกิจกรรมกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนกันครับ แล้วสรุปข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของจีนนะครับที่จะเริ่มใช้ E-CNY แล้วนะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับก็น่าจะมีการใช้กันแพร่หลายมากขึ้น แล้วก็มีการเปิดในเรื่องการใช้คริปโตกันมากขึ้นนะครับหลังจากนี้แล้วก็ทางฝั่งของ Michael Saylor เนี่ยมีการ buy more นะซื้อเพิ่มช้อนเพิ่มนะครับในฝั่งของ Bitcoin ไปอีก สามร้อยหนึ่ง Bitcoin นะครับถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ